ดอกเบี้ยรีไฟแนนซ์บ้านระหว่างดอกเบี้ยคงที่กับอ้างอิงดอกเบี้ย MRR เราเลือกแบบไหนดี ปัจจุบันนะครับหลาย ๆ ธนาคารก็ยังมีรูปแบบอัตราดอกเบี้ยคงที่ให้เราเลือกใช้อยู่เนาะบางที่อาจจะให้แค่ หนึ่ง ปี บางที่อาจจะให้ สอง ปีนะฮะหรือบางที่อาจจะให้ตลอด สาม ปีเลยก็ได้นะครับทีนี้ครับถ้าเราไปเปรียบเทียบนะฮะหลาย ๆ ธนาคารเนี่ยถ้าใช้แบบอัตราดอกเบี้ย MRR นะครับอาจจะได้อัตราดอกเบี้ยโดยเฉลี่ย สาม ปีเนี่ยถูกกว่าอัตราดอกเบี้ยแบบคงที่ก็ได้นะครับทีนี้มันมีทั้งแบบคงที่นะฮะกับแบบ MRR เราจะเลือกใช้ยังไงนะครับซึ่งตรงนี้ผมอยากให้คุณดูจากวัตถุประสงค์ของคุณก่อนครับผมว่าจริงๆแล้วสมมตินะนะครับในช่วง หนึ่งถึงสาม ปีนี้นะฮะคุณอาจจะมีแผนโปะเพิ่มจ่ายเพิ่มนะครับการเลือกอัตราดอกเบี้ยแบบ MRR ตรงนี้นะครับคุณก็อาจจะได้ประโยชน์จากการที่อัตราดอกเบี้ยเขาค่อนข้างต่ำกว่า แต่ความเสี่ยงที่อาจจะต้องแลกมาครับก็คืออัตราดอกเบี้ยมันอาจจะมีการปรับเพิ่มขึ้นลดลงได้อยู่เรื่อยๆเลยนะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงนะครับแต่ว่าถ้าใครนะฮะอยากจ่ายตามค่างวดแบบปกติที่เขากำหนดมาเนาะนะครับอาจจะไม่ได้มีการโปะเพิ่มจ่ายเพิ่มนะครับก็เป็นการป้องกันความเสี่ยงในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่มันอาจจะขึ้นหรือลงเนี่ยนะครับก็คือเลือกแบบคงที่เลย ซึ่งมันอาจจะแพงกว่านิดหน่อยก็ได้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วตรงนี้มันก็ถือว่าเป็นการปิดความเสี่ยงให้เราสามารถประเมินดอกเบี้ยได้แบบแน่นอนครับ